สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงในบ่ายๆว่าสิบ่ได้ลงคลิปแม่สารคามส่งเข้ามาค่ะ ส่งเข้ามาสิบ่ลงให้มันสิโดนตำหนิคืองวดอัน114กับ441กับ442 244นั่นน่ะ มันสิว่าเจ๊แดงบ่ลงให้เนาะ
น่ะนำไปเลยจะไปเล่นหลายหลายอันนี้หลายมันคันเข้าก็คือเข้านะเจ๊แดงคันบ่เข้าก็เขาบ่ต้องไปเอาอาจารย์อื่นมาให้มันลงทุนหลายแหม
8เด้8มาจั่งใดมันมี9780เนาะ
แม่น
บัดนี้มันก็สิมี970แม่นบ่ที่เหลือ8สิเอาไปอยู่ไส8
8นี่เป็นร่องๆเด้
เป็นร่องๆติ
มาเป็นยุคคันมาก็เป็นยุคร้อยก็ใส่87 89ไปแค่นั้นเพราะว่าเก้ามันถึงได้
87 87 89เนาะ ข้างบน
เดี๋ยวไปเล่นตั้งแต่76อย่าเล่นเด้อเจ๊แดงมันบ่มานำกันเพราะว่าเลขเดินข่อยนี่
บ่ อ๋อ
ไอ้657นี่งวดนี้มันต้องเข้าได้ว่างั้นมันมาแค่หลักร้อยมาหาหลักร้อย987นี่โอ้บ่แม่น657นี่มันเป็นตัวเดิมมันถิ่มบ่ได้ถ้าเอาเก้ามาใส่ก็ได้97
อืม อ๋อ
95 96ได้แค่นี้
อืม
มีสิมาได้ตัวนี้คัน56ก็เล่นบ่ได้
บ่
57ก็เล่นบ่ได้
57ก็เล่นบ่ได้อ๋อ
บ่มันบ่มานำกันมันสิมาตัวเดียวนี่มันสิแบบว่า657เนี่ยมันสิมาล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งจังซี่นะแต่ว่างวดนี้กัน7มาบน ก็ตีใส่พี่แล้ว79
อืม
70
7มาบนติ
คันหามาก็ คันหามาก็สี่ใส่พี่แล้ว50 59 51ได้แค่นี้เพราะเขา901มันสิมาตัวหนึ่งนะมาล่างตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่งเขาจับใส่ผิด
อืม บ่
แต่สิเล่น90เนี่ยมันก็มายากนะ
อืม บ่ ข้อยก็คือมัก 90ล่ะ70เขาเจ้าว่าดับ
สิเล่น เอา
ไว้
นั่นแหละแต่ว่ามันมายากแต่ว่ามันก็มาได้แต่ว่าโดนๆมันจังสิมาคู่กัน901เนี่ยนะ
อืม
แต่ถึงดึงศูนย์ กับเก้าไปใส่เจ็ดนั่นนะ
อืม
นี่เด้อเลขหลักข่อยมันสิเป็นจังซี่ที่ข่อยจับมาประกบมันสิมี901เอามาใส่657เอามาใส่นี่มันสิได้มันสิจับคู่กัน 657แต่ข่อยว่าเก้านี่
ก็ เออ 5 7 เออ
งวดนี้เก้ามันต้องเป็น97คันนั่นก็สิเป็น95 96ได้ซ้ำนี่สิได้ซ้ำ
96 ก็ได้เดะนี่96 96 95 97เนาะ
แม่น บ่ดับดอกเจ็ดนั่นจังไดก็มา
คือว่าเจ้ารับกิน7กับ9แต่ว่าให้ซื้อติด9ไว้
ก็ได้เก้าจุด บ่ งวดนี้บ่อยู่งวดนี้บ่อยู่มา คันว่าบ่แม่น79ก็เป็น70 77แค่นั้น99แค่นั้น
อ๋อ7
แม่น
0 7 7
เฮาหย่อๆเฮาบ่ต้องไปลงทุนหลายนะ
9 9ติ
คันเบิ้ลก็เบิ้ล99 77คันบ่เบิ้ลก็สิเป็น70 79แค่นี้
เท่านี้แหละเนาะ
คันหามานี่หามาก็ใส่50 59 51เลยแค่นี้แต่ผมมัก50งวดนี้
50คือล่างเนาะ
แม่นมันเป็นอยู่ล่างนะมันมาล่าง
คือล่าง
เพราะว่าหลักหน่วยโอ้หลักมันหานี่ มันสิมาล่าง
แม่นมักมัก
7 นี่มันสิมาบน
มักคือกันอยู่ซื้อเท่านี้ล่ะได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาก็ว่าสิเซาซื้อเลขแล้วล่ะทุกข์ญ้อนเลขแล้วเดะเดี๋ยวนี้น่ะ
มันเฮาบ่ต้องไปซื้อ นั่นล่ะ นั่นล่ะจะไปซื้อหลายคันถือเขาก็ถือ บ่ถือก็บ่ถือนะเจ๊แดง
อืม เออ
คือ901นี่มันสิมาล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งบัดนี้5โอ้657นี่มันสิมาบนตัวหนึ่งมาล่างตัวหนึ่งเฮามาจับส้นกันนะ ข่อยวิเคราะห์ออกมาแล้วข่อยว่า5นี่ต้องมาล่าง7นี่สิอยู่บนสิเป็น97คันเขาว่ามันดังมันก็สิหลุดลงมาแค่70
แต่ว่า95นี่มันเป็นบนได้บ่บ่ได้เนาะ ต้องล่างเท่านั้นข้อยว่า
ก็การเบิ่นมันเป็นแน่ใจหน่อยแต่ข่อยว่าหาอยู่ล่าง
แม่นบ่ แม่นเขาเจ้าซื้อก็ซื้อ59 59 95นี่ล่ะ91มาบ่ได้แม่นบ่91มาบ่ได้มายาก
นั่นล่ะ 91 91มายาก
มายาก
บ่แม่น
แม่นแม่น
บ่แม่น
อืม
9กับ1มันสิมาคนละโตมันสิมาคนละหม่อง
90ก็มายากแม่นบ่
เก้า 0นี่ก็มายากเพราะว่าเลขสามตัวนี่
อืม
ที่เฮ็ดมาประจำเนี่ยมันได้901มันบ่ล่ะมาจับใส่6
อืม
57
อืม
บัดนี้57นี่ก็เล่นบ่ได้
อืม
57เล่นบ่ได้มันสิเล่นได้ก็เอาหามาก็มาใส่ 901 พี่
อื ม
บัดนี้คัน7มาก็มาใส่901พี่ ก็ได้ 97แค่นั้น
อืม อืม
70 71เอ้ย71บ่แม่น91นี่เล่นบ่ได้ล่ะเล่นบ่ได้เงินดอกมันสิอาจสิมาเป็นผู้โตดก็ได้90นี่
ซั่นเอาตัวมาแรงใส่กันเลยเนาะ96ก็บ่มาแรงเนาะ6
แม่น
6บ่มาแรงเราก็ออก
เออ 96มันแห้งคือสุดคือ97แม่เจ๊แดงในตอนนี้เลขข่อย
แม่น
สมัคร
ผู้ใดก็ว่า97นี่แม่สาวยังให้97นี่ เออ แต่ว่าเซียน
บ่ดับ
แต่ว่าเซียนไชยาเพิ่น18คนเดียวนี่ล่ะ แต่ว่าข้อยว่า8คันมามาบนน่ะ เออใส่ไปหยังคัน8นี่ดิสิไปใส่89เขาเจ้าว่ามันบ่มานำกัน
บ่ว่านำกันก็87นั่นเด้
เออ87เนาะ
87เล่นได้อยู่
87เนาะ
แม่นคันเก้าหลุดนี่สิเป็น8 87ทันที
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ ถ้าเก้าหลุดมันดังหลายเขาบ่ให้ออกเขาสิมาออก97
นั่นล่ะ แล้วมันสิหลุดไปใส่แค่
โอ้ 87
แม่น
แม่นแม่นซื้อ 87
คือว่า ข่อยงวดนี้มันบ่มี8เด้เจ๊แดงข่อยบ่เลยบ่มักนะบ่เน้น
อุ้ย8มาแรงอยู่เดะช่องอื่นกับอันกับไม่มีสามตัวนี้ไม่สิถูกหวยมา8ข้อยก็มั่นใจมันมา1กับ8กับ5 ข่อยนี่ถ้าห้าข่อยสิเอาลงล่างทันทีเลยกับ95น่ะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะหานี่เอามาใส่พี่ใส่เก้าใส่หนึ่งใส่ศูนย์พี่จังสิถือ
เออเออ5115ก็ได้เนาะ
59 60 51นี่ล่ะแสนคู่นี่คู่
59 50 51ข้างล่างเนาะ ข้างบน
แม่นของบุญนี่
ข้างบน 97 79
เออ 596นั่นน่ะ
9 95 97 70 7 91นำบ่
91 บ่91จะไปเล่นหลายคันมักก็เล่นน้อยๆมันบ่มานำกันเลขข่อยน่ะก็บ่ได้ห้ามว่าบ่ได้เล่น
เออเออเออ โอเค เดี๋ยวข่อยจับคู่
คันเขาคือมันแง่ง90ก็เล่นได้น้อยๆ
อืม
เพราะว่า901นี่มันบ่มานำกันมันมาได้ตัวหนึ่งแต่มันแยกกันมามันสิมาจับตีคู่พี่657พี่
อื
อืม
ม โอเคั
ค นสามตัวนี่จับเอา657นี่ไปจับใส่901น่ะ นั่นล่ะ ข่อยเลยจับหาไว้ใส่59 50 51จบข่อยว่าจั่งซี้บัดนี้ 7คันเก้ามากก็จับใส่พี่95
จ้า
96 97แค่นี้พอข่อยวาจั่งซี้คันเบิ้ลก็เบิ้ล77 99ไปจั่งซั้น
อืม เอา เดี๋ยวจับคู่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
คือว่า คันมันบ่มาคู่กันน่ะ97นี่มันสิมาเป็นคู่โตด
อืมบ่ตัวใดสิมาแทรกบัดนี้
คู่ที่คู่เจ็ดเออก็779นี่ข่อยก็มักแฮงอยู่ บัดนี้ก็ศูนย์
779 997
เออนั่นข่อยถึงจับแบบนั้นก็
อืม
897นี่จังซี้
บ่
นั่นล่ะ
อ๋อ
หมุนอยู่ซั่นนี่แหละเลขมันอย่าไปหนีจากเลขสี่ทิศ
โอเค
อย่าไป
มันก็มีแปดอยู่เด้เลขสี่ทิศมีแปดอยู่เด้
อย่าไปหนี ไม่แปดก็สิเป็น879บ่ คือ 987อยู่ประมาณนี้น่ะ
นี่ 97แล้วก็ 80
ถ้ามัน
นี่สี่ทิศเนาะ
แล้วว่าบ่หลุดมันงวดนี่เพราะว่ามันอยู่ในเลขสี่ทิศ97นี่แหละโตแข็งๆเจ๊แดง
บ่
อย่าไปเสียหลายๆ
เอาเอารวยๆนำ
อืม 70น่ะตัวหนึงอะคันมันหลุด
บ่ โอเค
แต่คือที่เราม่วนก็มันว่าเจ้าหมานๆเด้อ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเขียนให้ FC เบิ่งค่ะ
สาธุ
โอเคโอเคสวัสดีค่ะ
จ้า
เอาเจ๊แดงเขียนให้เบิ่ง ตัวนี้คือเด่นเนาะ พี่ถิ่มบ่มันคือเขียนบ่ดีเขียนแล้วคือซึมไปบ่ถอย ลงโค้งเคงไปเนาะ อ่านง่ายบ่ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม เอา คันบ่นั่นสิว่าบ่บอกกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกัน ของเพิ่นเลขสี่ทิศก็9780เด้อค่ะเพิ่นย้ำมาก็9770เท่านั้นเน้นๆเลยค่ะถ้าเป็นไปได้ แปรผันไปก็จะเป็น77กับ99แค่นั้นเนาะเด่นที่สุดก็9กับ7ค่ะ8ถ้า8ก็สิเป็น7 87ค่ะเพิ่นว่าเนาะ87 78 เลขเดิน 901 จับติด 6 กับ 5 กับ 7 ค่ะ 6 96 95 97 06 05 07 16 15 17 ค่ะ ถ้าเต็มชุดนะ ถ้าบ่เต็มชุดก็จับ 95 97 ค่ะนะ 95 มาลงที่ล่าง 50 5 เพิ่นว่าอยู่ล่าง 50 51 จับอยู่ในนี่ล่ะ ถืกบนล่างเลยค่ะท่านผู้ชมนะ เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเจ๊แดง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดี มีเงินใช้ ร่ำรวยเงินทอง เจ๊แดงไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ